สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมหมื่นโอ๊ตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาดูโรงเรียนนะครับ และซึ่งวันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศนะครับ ไปตากล้องไป เขาก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ แล้วก็
สำหรับนะคะนักเรียนนะคะที่มาถึงบริเวณของโรงเรียนเราแล้วนะคะหรือท่านผู้ปกครองนะคะมาส่งแล้วนะคะณตอนนี้นักเรียน
ผู้หญิงขี้แอคนะครับผู้หญิงผู้นี้ค่อนข้างที่ขี้แอคหน่อย
พูดดังๆดิกล้องไม่ได้ยินเว้ย
สามารถที่จะเชิญชวนท่านผู้ปกครองนะคะ
ไม่ได้ยินไง
เออ
เข้ามาร่วมถ่ายรูปกับเรานะคะเพื่อเก็บภาพความประทับใจนะคะ
เองก็ไม่อยู่ตรงนี้ ก็แหละครับอันนี้ก็
สำหรับที่
มาทำอะไรวะเพื่อน
ตามจุดต่างๆที่ทางโรงเรียนแล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะจัดให้นะคะไม่ว่าจะเป็น
มาทำอะไรเนี่ย
ปัด
ซุ้มต่างๆ
ปัดฉิม
ปัดฉิมปัดฉิม
นักเรียนร่วมกันเก็บภาพความประทับใจก่อนได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะในช่วงเช้า
ปัดฉิม ก็ ไอโอ๊ต
เก็บไปให้ได้ทุกจุดเก็บไปให้ได้
ไอโอ๊ตยัง
เออ
เยอะๆนะคะสำหรับอุปกรณ์
อะไรนะเปล่า
prop ต่างๆดอกไม้
อันนั้นมันโลโก้ลุงโทนี่
ต่างๆของขวัญที่เตรียมมาสามารถที่จะ
อันนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ
หยิบขึ้นมาถ่ายภาพได้เลยนะคะไม่ว่านะคะมา
เออ เออถ่ายแล้ว
ลุงโทนี่ก็เป็นครูประจำชั้นผมเองครับครูประจำชั้น
เก็บภาพความประทับใจได้เลย ถ่ายให้ได้เยอะๆให้ได้มากที่สุดนะคะ
แล้วเราก็สังเกตได้
บางคนก็อยู่ที่นี่มา
ก็คือเขาลงทุนนะครับแรกๆก็ว่าจะไม่จัดนะครับ
หลายปี 2ปี 6ปี 5 ปีบางคนอยู่เป็น 10ปีนะคะ
แต่ว่า สุดท้ายก็ด้วยความอ้อนของนักเรียน ความน่ารักความหล่อเท่นะครับ ก็เลยอ้อนได้ เดี๋ยวผมขอปิด
เพราะฉะนั้นก็
คลิปก่อน